สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยสอนเรื่อง CCI ไปนะครับ เหตุผลที่เราใช้ CCI เนี่ยครับเข้ามาช่วยเพราะว่า CCI เนี่ยช่วย confirm ในการ rebound ของกราฟนะครับ เพราะว่า ทุกครั้งที่ CCI ชน สองร้อยสิบ ด้านบนนะครับผม กราฟจะมีการ rebound หรือว่ากลับตัวนะครับผม คือ สองร้อยสิบ ขึ้นไปเนี่ยจะดีมากนะครับผม เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่รู้กราฟวิ่งสุดหรือยัง อย่างเช่นนะตอนนี้เนี่ย CCI กราฟอยู่กลางๆเลยนะครับผม แล้วตัวเลขก็แค่อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบ ก็เหมือนกับอาจจะยังวิ่งไม่สุดหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ไม่รู้แต่ถ้า อ่า เราดู CCI ประกอบเนี่ย เราพอจะอ่าทราบจุด rebound ได้ว่าโอเค CCI สักเกิน สองร้อย ขึ้นไปสัก สองร้อยสิบ ขึ้นไป CCI ตัวเลขสีส้มตรงนี้นะครับ สองร้อยสิบ ขึ้นไปเนี่ยกราฟมันมีโอกาสที่จะกลับตัวนะ เราเข้า sell ได้นะประมาณนี้นะครับผมเพราะฉะนั้น CCI มันจะมาบอกอในช่วยในเรื่องของโมเมนตัมของโมเมนตัมนะครับของกราฟนะครับผมว่าโอเค มันมีโอกาสที่จะ rebound แล้วนะ มันยังไม่ rebound นะ เราควรจะเข้าออเดอร์ได้หรือยังนะครับ เพราะฉะนั้นเราดู CCI กับ RSI ประกอบนะครับผม นี้ พอมันต่ำกว่าลบสองร้อยสิบลงมานะครับ มันจะมีลบอยู่ข้างหน้านะครับลบสองร้อยสิบลงมา เราก็ควรที่จะอ่า ประมาณว่าพอที่จะเข้า buy ได้นะครับผมนะครับ อ่า RSI ก็ต่ำกว่า สี่สิบหก ลงไป ประมาณ สี่สิบหก พอดีนะครับผม ก็คือดูทั้งสองอันประกอบนะครับ ทั้ง buy ทั้ง sell นะครับผม เพราะบางทีเราไม่รู้ว่า เอ๊ะกราฟวิ่งสุดหรือยัง เราก็ใช้ CCI ช่วย ใช้ RSI ช่วยในการที่จะตัดสินใจเข้าออเดอร์นะครับผม แล้วก็ค่อยมารอดูว่าโอเค เราจะเข้าจุดราคาสวยๆนะ เราเข้าจุดราคาดีๆนะครับผมแล้วก็รอให้เส้นสีส้มอยู่บนแท่งเทียนสีเขียว แล้วก็ค่อยกด sell ประมาณนี้นะครับ นี่คือเหตุผลว่า เอ๊ะทำไมเราถึงเอา CCI เข้ามาช่วยนะครับ เพราะมันช่วยบอกการ rebound ของกราฟได้บ่อยครั้ง เหมือนกับการวัดคลื่นแผ่นดินไหวนะครับผม มันก็ช่วยเราได้นะครับผม ถ้ายังมันยังไม่ถึง สองร้อยสิบ หรือว่ายังไม่เกิน สองร้อย ขึ้นไปเนี่ย เราก็อาจจะยังไม่ต้องเข้านะครับผม แบบนี้ก็อาจจะเข้าได้นะ สองร้อยสิบ พอดีนะครับ สองร้อยสิบ ประมาณนี้นะครับ เราไปชี้ก็ประมาณนี้ ดูตัวเลขสีส้มๆซ้ายมือตรงนี้นะครับผม ให้มันสูงกว่า สองร้อยสิบ แล้วก็เข้าได้นะครับ ก็ประมาณนี้ สองร้อย ขึ้นไป สองร้อยสิบ ขึ้นไป แล้วก็ดู RSI ประกอบด้วยเกือบลืมนะครับผม เอา RSI มาช่วย confirm ด้วยนะครับ ห้าสี่ห้าห้าห้าหก สำหรับ RSI ในการ sell นะครับผม สองร้อยสิบ สองร้อย สองร้อยสิบ ขึ้นไปสำหรับ CCI ในการ sell นะครับผม สำหรับการ buy นะครับผม ซี ซี ไอ ต่ำกว่า สองร้อย หรือ สองร้อยสิบ ลงไปในการที่จะในการ buy นะครับผม ซี ซี ไอ ต่ำกว่า สองร้อยสอง ดูตัวเลขสีส้มๆที่วิ่งตรงนี้นะครับ ซี ซี ไอ ต่ำกว่า สองร้อยสิบ ลงไปนะครับในการ buy ต่ำกว่าลบสองร้อยลบสองร้อยสิบ ลงไป จะมีลบข้างหน้าลบสองร้อยลบสองร้อยสิบ ลงไปในการ buy นะครับ อาร์ เอส ไอ จะต่ำกว่า สี่สิบหก ลงไปนะครับ สี่สิบหก สี่สิบสี่ สี่สิบสอง นะครับ ดีมากนะครับผม ต่ำกว่า สี่สิบหก ลงไปคือดีมากนะครับ ในการที่จะเข้า buy นะครับผม แล้วก็มาดูกราฟประกอบด้วยนะครับผม เพราะกราฟเรื่องกราฟเนี่ยสอนไปหลายรอบแล้วแต่ทีนี้เนี่ยเรามาดูตัวที่เราช่วย confirm ว่า เอ๊ะ เราควรที่จะเข้าออเดอร์ได้หรือยัง เช่น ซี ซี ไอ กับ อาร์ เอส ไอ ประกอบนะครับผม ต้องดูนะ อย่าใจร้อน รอ ซี ซี ไอ รอ อาร์ เอส ไอ ด้วยนะครับผม อย่างตอนนี้เราตกรถไปแล้ว เราต้องรอให้มันทะลุ high เดิมขึ้นไปอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับผม เพราะนี้มันสร้าง high ใหม่แล้ว ตรงนี้มันเป็น high ใหม่เรียบร้อยแล้ว มันต้องทะลุขึ้นไปก่อน ถึงจะหาจังหวะที่จะเข้า sell อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เพราะฉะนั้นเราเอา ซี ซี ไอ ช่วยดูประกอบนะครับ อาร์ เอส ไอ ช่วยดูประกอบเพิ่มนะครับ จะให้สูตรไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซี ซี ไอ นะครับ ไม่ทัน pause ภาพเอาไว้นะครับ ตั้งให้ตรงสีให้ตรงทุกอย่างตรงตามนี้ อาร์ เอส ไอ ตั้งให้ตรงสีให้ตรงทุกอย่างตรงตามนี้นะครับผม pause ภาพได้หากไม่ทันนะครับผมนั้นตั้ง ซี ซี ไอ อาร์ เอส ไอ ไว้ช่วยในการที่ ตัดสินใจเข้าออเดอร์นะครับ เท่านี้เองวันนี้สอนแค่นี้แค่อ่าทบทวนเรื่อง ซี ซี ไอ นะครับผม ถ้าทบทวนทั้งหมดเลยก็จะเป็นไปตามนี้ เข้ามานะครับผม เข้ามานะครับ อันดับแรกนะ time frame เนี่ย อาร์ เอ ยี่สิบ แนะนำเป็นอ่ามาตรฐานตัวกลางก็คือ อาร์ เอ ยี่สิบ หากคุณไม่รู้เข้า time frame ตรงไหนกดตรง อาร์ เอ ยี่สิบ ตรงนี้คำว่า อาร์ เอ ยี่สิบ หรือคำหรือใต้ปุ่ม sell ที่มันกระพริบสีเขียวสีส้มอยู่เนี่ยมันจะมีสี่เหลี่ยมซ้ายมือแล้วมี time frame อยู่ คุณเข้าไป range ยี่สิบ pip นะครับผมตรงนี้นะครับหากดูกราฟก็เข้าตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้เพื่อขยายกราฟขึ้นมาแล้ว time frame ก็สามารถเปลี่ยนข้างใต้นี้ได้ใต้สุดซ้ายมือสุดนะครับใต้จอนะครับซ้ายมือ อาร์ เอ สิบ คุณก็เข้าไปเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับผม ทีนี้เนี่ยคุณเข้ามาแล้วนะครับ สิ่งอันแรกดับแรกที่ต้องดูคือ อี เอ็ม เอ สีส้มจอบนนะครับผม A ส้มตัวนี้นะครับ <coughs> อยู่ใต้กราฟไหมถ้าอยู่ใต้กราฟคุณรู้เลยว่าคุณจะต้องเทรด sell นะ <coughs> เดี๋ยวก่อน น้ำเงินแดงประกอบด้วยอ่า อี เอ็ม เอ น้ำเงินแดง <coughs> อี เอ็ม เอ น้ำเงินแดงนะครับน้ำเงินอยู่ใต้แดงกราฟขึ้นต่อไปน้ำเงินจะต้องไปอยู่บนแดงคุณก็รู้เลยว่าต่อไปกราฟจะลงอนาคตกราฟจะลงนะครับเพราะฉะนั้น น้ำเงินแดงก็สามารถช่วยบอกอนาคตได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เช่นตรงนี้น้ำเงินแดงอ่าน้ำเงินอยู่ใต้แดงนะครับกราฟขึ้นต่อไปน้ำเงินอยู่บนแดงกราฟลงนะครับผมน้ำเงินอยู่ใต้แดงกราฟขึ้นน้ำเงินอยู่บนแดงกราฟลงเพราะฉะนั้นเราสามารถเดาได้เลยเพราะมันจะตัดไปตัดมาตลอดเพราะฉะนั้นตอนนี้น้ำเงินมันอยู่ใต้แดงต่อไปมันก็ต้องไปอยู่บนแดงในอนาคตนะครับผมงั้นต่อไปกราฟก็จะลงนั่นเองนะครับผม อี เอ็ม เอ น้ำเงินแดงสูตรอะไรนะครับผมเรามาดูกันนะครับ อี เอ็ม เอ น้ำเงินแดงนะครับแดงตามนี้น้ำเงินตามนี้ไม่ทันพอสภาพตั้งให้ตรงเลขให้ตรงทุกอย่างตรงสีต้องตรงนะครับผมไม่งั้นคลาดเคลื่อนคุณพลาดได้นะครับผมในการคำนวณกราฟนะครับ หากไม่มั่นใจดูไม่เป็น back tracking ดู เอ๊ะน้ำเงินแดงมันทำงานยังไงนะ อ๋อพอน้ำเงินไปอยู่บนแดงกราฟมันลงแบบนี้นี่เอง ต่อไปมันจะต้องเป็น buy แน่ๆเลย น้ำเงินจะต้องไปอยู่ใต้แดง นั่นไงล่ะ น้ำเงินไปอยู่ใต้แดงกราฟมันก็ขึ้น ต่อไปมันต้องเป็นต้องเป็น sell แน่ๆเลย คุณก็รู้ได้นะครับผม ต่อไปน้ำเงินไปอยู่บนแดงมันก็ต้องเป็น sell นะครับผมนี่ไงนะครับผมต่อไปก็ตัดอีกนะครับผมต่อไปก็ตัดอีกมันก็ตัดกันไปเรื่อยๆนะครับอ่ะมาดูกัน มาดูกันมาดู อี เอ็ม เอ กันนะครับ เริ่มจาก อี เอ็ม เอ ส้ม อี อี เอ็ม เอ ส้มมันอยู่ใต้กราฟ น้ำเงินมันอยู่ใต้แดงต่อไปเนี่ยมันต้องอยู่อยู่บนแดงกราฟมันจะต้องลงแน่ๆเลย นี่คือคุณไม่รู้อนาคตเดี๋ยวก่อนนะคุณไม่รู้อนาคต แต่ อี เอ็ม เอ ส้มอยู่ใต้กราฟเราจะรอ sell น้ำเงินก็อยู่ใต้แดงเอ๊ะเราจะ sell ข้างหน้าเพราะกราฟมันจะต้องลง เข้าไปหาหาจังหวะ sell อ้าวนั่นไง อี เอ็ม เอ ตัดไปอยู่บนแดงแล้วกราฟลงแล้วนะครับผมลงลงแล้วก็ขึ้นอีกนะครับผมว่ามันก็ อี เอ็ม เอ น้ำเงินแดงตัดไปตัดมา นี่คือวิธีดู อี เอ็ม เอ น้ำเงินแดงนะครับเราเอาไว้ดูไว้ดูเพื่อคาดเดาอนาคตข้างหน้าว่าต่อไปมันจะตัดทางไหนกราฟมันจะขึ้นหรือลงนะครับผมนี่คือวิธีการใช้ อี เอ็ม เอ แดงสูตรของผมเองนะครับผมต่อไปอ่า เอ ส้มอยู่ข้างใต้เราจะรอเทรด sell นะครับถ้า อี เอ็ม เอ ส้มอยู่บนกราฟอยู่เหนือกราฟอยู่เหนือกราฟนะครับแล้วกราฟลงไปต่ำๆเราจะรอเทรด buy นั่นเองนะครับผมถ้า อี เอ ส้มอยู่ใต้กราฟกราฟขึ้นไปสูงเราจะรอเทรด sell นะครับผม ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับผมที่นี่ที่เดียวนะครับผม <coughs> ทีนี้เนี่ย เมื่อมันสร้าง high เดิมแล้วนะครับเรารอให้มันทะลุจาก high เดิมขึ้นไปด้านบนนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์แปดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คำนวณว่าโอเคราคานี้บวก ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ บวก ศูนย์จุดศูนย์แปดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับราคาเท่าไหร่นะครับคุณก็เอาเป็น target นั้นราคานั้นเป็น target ในการที่จะเข้า sell ของคุณ เมื่อคุณได้ราคาแล้วคุณก็มา confirm ทีว่า ซี ซี ไอ เนี่ยมันได้หรือยังนะครับพอมันไปวิ่งถึงราคานั้นเนี่ย ควรเข้าจริงๆไหมหรือควรที่จะรอให้มันทะลุ high เดิมขึ้นไปอีกแล้วค่อยเข้านะครับผม นี่คือการคำนวณเนาะคือการวิเคราะห์พิจารณาว่าเอ๊ะเราจะเข้า buy sell ดีไหมนะครับผม หากว่ามันเข้าได้ ซี ซี ไอ ตรงเป้า อาร์ เอส ไอ ตรงเป้าคุณรอจังหวะที่จะเข้า sell ก็คือรอให้เส้นราคาสีส้มอยู่บนแท่งเทียนสีเขียวแล้วคุณกดเข้า sell โป๊ะเชะคุณก็รอกำไรเลยนะครับผมไม่ต้องอะไรมากนะครับผม โอเคนะครับก็เข้าใจง่ายๆตามนี้เนาะ นะครับ sell กราฟลงมาคุณได้กำไร buy กราฟขึ้นไปคุณได้กำไรนะครับผม buy กราฟขึ้นไปคุณได้กำไรถ้ามันลงมาคุณขาดทุน sell ถ้ากราฟลงมาคุณได้กำไรถ้ามันขึ้นไปคุณขาดทุนนะครับผมฉะนั้นดูดีๆตัดสินใจดีๆนะครับผม sell ที่ราคาสูงๆ buy ที่ราคาต่ำๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นดูว่าเข้าได้ไหมจังหวะมันเข้าได้ไหมดูสูตรที่ผมสอนไปเข้าตรงเงื่อนไขไหมเข้าได้หรือยัง ซี ซี ไอ ได้หรือยังตัวเลขสีส้มๆตรง ซี ซี ไอ ตรงนี้ มันได้หรือยังมันสองร้อยสิบหรือยังนะครับผมที่จะเข้า sell หรือลบสองร้อยสิบหรือยังที่จะเข้า buy ดู อาร์ เอส ไอ ว่า มันสูงกว่า ห้าสิบสี่หรือยัง ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหกไหมที่จะเข้า sell หรือ สี่สิบหก สี่สิบสี่ สี่สิบสองไหมที่จะเข้า buy นะครับผม ตัวเลขสีเขียวๆคือ อาร์ เอส ไอ ตรงนี้นะครับ ตัวเลขสีส้มๆ ซี ซี ไอ คือตรงนี้ สูตรจะต้องตั้งให้ตรงตามนี้นะครับผม ไม่งั้นมันไม่ตรงตามนี้ มันไม่เป็นไปตามแผนนะครับผม งั้นสูตรจะต้องตรงเป๊ะๆนะครับผม สีตัวเลขทุกอย่างจะต้องตรง สูตรถึงจะแม่นยำ แม่นยำ แม่นยำนะครับผม ย้ำว่าสูตรจะต้องให้ตั้งให้ตรงนะครับ หากใครไม่มีสูตรไหน คุณจะต้องย้อนกลับไป ย้อนกลับไปแต่ละคลิป แล้วก็ย้อนกลับไปคลิปก่อนหน้า ย้อนกลับไปคลิปก่อนหน้าอีก ย้อนกลับไปเรื่อยๆนะครับผม เพื่อที่จะดูทำความเข้าใจจนคุณเก่ง จนคุณทำเงินได้ จนทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ยืนหยัดได้ด้วยตัวเองนะครับผม ทำกำไรได้ด้วยตัวเอง คุณถึงจะลงเงินจริง คุณจึงเริ่มเทรด เริ่มทำกำไร เริ่ม build up สร้างชีวิตตัวเอง สร้างอนาคตตัวเองขึ้นมานะครับผม สามสี่ เดือนอาจจะเริ่มเป็นแล้วนะครับผม ใช้เวลาให้ตัวเอง สามสี่ เดือนศึกษานะครับผม สามสี่ เดือนนะครับ วัน สอง วัน สาม วัน สี่ วัน อาทิตย์ สอง อาทิตย์อาจจะยังไม่เข้าใจหรอก ต้องชักสัก สามสี่ เดือนมันจะเริ่มเข้าใจลึกซึ้งชำนาญนะครับ เริ่มจะรู้ว่า โอ้โหทำกำไรยังไง ทีนี้คุณจะเหมือนขับรถออโต้เลย ปุ๊บปั๊บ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 กำไรมาเรื่อยๆ ก็ดูรีวิวหน้ากลุ่มเอานะครับ ดูรีวิวหน้ากลุ่มดูการบ้านที่คนอื่นเขาส่งมาว่าเขาทำกันยังไงนะครับ คุณก็จะเป็นแบบนั้นแหละนะครับผม โอเคนะครับ ก็ ไม่มีอะไรเท่านี้นะครับ ซี ซี ไอ อาร์ เอส ไอ สูตรตามนี้นะครับผม เข้ามาอันดับแรกหาเส้นสีส้ม อี เอ็ม เอ ก่อนเลยอันดับแรกนะครับ อยู่ใต้กราฟหรืออยู่บนกราฟนะครับผม เพื่อที่จะได้รู้ว่าคุณจะ buy หรือ sell อาจจะดูน้ำเงินแดงประกอบนะครับผม ต่อไปมันจะตัดทางไหนนะครับผม ไม่ชำนาญ back tracking back tracking คือการย้อนกลับไปดูนะครับ คุณก็ฝึกดู back tracking ดู จดออกมาดู เอ้ย มันเป็นอย่างนี้ เส้นมันเป็นอย่างนี้กราฟมันไปอย่างนี้ในอนาคต แล้วก็คำนวณดู สมมุติคุณเห็นอนาคตคำนวณดู โอเค กราฟมันเป็นอย่างนี้ เส้นมันเป็นอย่างนี้นะ โอเค คุณก็ดูได้ จดออกมา ฝึกทำ back tracking ดูนะครับผม โอเคนะครับ ก็ถ้าไม่เข้าใจอย่างไรก็ย้อนดูคลิปหลายๆคลิปนะครับ พยายามดูหลายๆคลิปนะครับ ดูมากกว่า สิบห้า คลิป ยี่สิบ คลิป ยี่สิบห้า สามสิบ คลิป สี่สิบ คลิปขึ้นไปนะครับ จะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับผม ทุกคำตอบมันอยู่ในทุกคลิปอยู่แล้วนะครับผม นี่ผมแค่สอนเพิ่มเติมนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ